อันนี้จู้เสือ
นี่จุเสือครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งครับ อืมแก้วขมหวานแซ่บมากเลย การเป็นจังสีมันแซ่บบ่ครับเนี่ยขาวไปเบิดเลยจังสีนี่ แซ่บบ่ ลองไหมครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ติดเนื้อจังหน่อย
ส่วนมากมักจะติดเนื้อจะ
เยอะนี่แหละ
ขาวๆเลย อืม เออ <laughs> ดูดนิ้ว พอเปิดเพลงดังเขาต้องเฝ้ากินนะ
เด้อนะ
มาที่ซ้อนขวร้อนๆครับผม แต่ตัวน้อยสิไข่ไปแล้วครับ ผลบัวเขาจะปรุงเสือกักเขาเป็นเสือกักแบบนี้ อืมจับเลย นะครับมีคนย่างให้พิเศษเลยที่ตำยังมื้อนี้
ตำยังไงเฮาตำบักแตงบ่
ทักแล้ว ตำแตงให้เขาคักแล้ว
เริ่มต้นเจ้าหั่นล่ะผู้ไม่เนี่ย
โอ้ยเสือครับผม
อยากเป็นนายก
สุกคักบ่นี่ยามย่างนี่
เริ่มพ้น อยากเป็นนายก
โอ้
อ๋อผมมัน
ล่าสุด
อุ้ยแม่ข่อย
นั่นนั่นนั่น
อย่าเด้อเสียกำลังสิกระโดด
<laughs> เสือหันตาย
<laughs> เสียยันในใจ
มักใส่หยังเนี่ย
ได้หมดคนผู้มัก
บ่ ธรรมดาใช้แต่เกลือซื่อแซ่บแล้วเด้นี่เนื้อบ่ต้องใส่หยังหลายครับผม
เออ
ถ้ามันบ้านเรานี่ก็ชูรสกับเกลือแซ่บเลย
เห็นมั้ยมีเห็นมั้ย
ทุบกระเทียมใส่จักหน่อยหอม
แม่น
ที่ยูทูบที่คนหา
สุดยอดโอ้ยหอมมาก ลองเบิ่ง นุ่มนวลขนาดใดก็ตำแตง ยังอีกเยอะนะครับนี่ สดๆเลย
ผลงานล่าสุดของเราเพราะว่าตอนนี้เราเป็นนายกอบต
เยอะแท้
นี่เลยพ้น
โอ้มีกล้วยแขนด้วย <laughs> ลุกละทางคุณ
โอ้ไฟ
มาซอยข่อยแม่ผู้ใด
วันครับ
อือ
มันใหม่พูดวันนี้เขาดีหรือเปล่า
โอ้ยมันยังเห็นหงมาเลย
ย่างหมาย่าง
ฝีมืออยู่
ว่าจะจะจะเป็นท่าปนกิจ เยี่ยเขา
เนี่ยย่าง
ขอ อยากขอ
ขอยังเหรอ
อืมเอาใช่ก่อน ผู้พี่ตำมือนี่
ไอโช
ยายชอบฝีมือที่มันนะ
โอ้ยบ่เป็นแนวจำนะ
เออ
บ่ถนัดเลย
อืมปิ้งย่างเลย
เฮ็ดกับแกล้มเฮ็ดกับแกล้มใครอยู่
โอ้อย่างเลยพอดีเลยครับผมเดี๋ยวมีหุย ยอด
เลิกวงการมาโดนแล้วเลิกอันนั้น
เหมือนได้ตำหมึกแดงเรื่องอุ้ยอุ้ย
อันนั้นกับแกล้มก็ดี
มาวงการ
กับแกล้มตะกี้น่ะว่า มาสิมีไผเฮ็ด แต่บ่แม่นข่อย สุดยอดเลย
ยิบไปคนละ ยิบยิบยิบ
ก็อยู่หรอวะ
ขาเขียงเลย
อืม
เกี่ยวห้องอยู่ปุ่น
เกี่ยวผม เพี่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 นั่นแก้วสมนี่แก้วผมของแท้ ซึ่งบางถ่ายมันนี่เด็ด เนื้อเสือสั่งจองได้ยังไงไม่ได้กินมาไง้เด้
โอ
จองขามขึ้น
จองหาพื้นดิ
ได้ได้สิ่งงามๆอีหลีครับผม
อืม
สุดยอดเลย
ซิมซิมมึง นี่ นี่ส่วนแซ่บ ซิมมันเออเนี่ยเสือแท้ๆเลย นี่
เกียรสองผู้ให้ร้องใจเปลี่ยน
ตอนนี้ เป็นมาเป็นไป
ว่างเลยฉันว่างเลยว่าง
หน้าร้านปะยางบ้านโคก
โอ้โหหอน
นี่
ปะยางบ้านโคกสี
เดี๋ยวผมเข้าไปที่นี่
สุดยอดเลยตอนนี้
ผู้บาดเจ็บ
ซอย
โอ้หอน
ติดทั้งเนื้อติดทั้งมัน
แมนต้องคงสั่นครับอ๋อแก้วโขมลำดีดีครับผมดูดนิ้วซื้อเลย อืม
คลิปเจ้าอันไหน
แต่มันแสบพวกพวกออกมายางแสบเลย
ฮะคลิปเจ้าอันไหน
เกี่ยว
ผมอ่ะ Luk Esan ครับผมเล่นกินเที่ยว
บ่เคยเข้าเบิ่ง
อืมแก่ผัก สุดยอด ต้องฮ้อนๆตอนนี้ครับผมแสบผักเลย อันนี้หันมีแต่เนื้อคือคนเสียอยู่มัน
ล่าสุดโอ้
มันอยู่หมองไหนครับ
มันมันตอนเดียว
เนื้อเสียเนี่ยมันอยู่หมองไหนของงัว
ปั่น
เสือ
ครับ
ไม่ได้เป็นส้นส้นหนอก
หลอกมันบอกเราสันหลังมาหาข้อนี่
แม่นแม่นกำลังหาข้อ ว่าว่าหอดหงอนเนี่ยหงอนไงแล้ว
โหนกมันก็เป็นเสียคือกันบ่
โหนกกับเสือ
ทางงัวพันธุ์ที่มีโหนกขึ้นทั้งหลังนะคืออูฐ
ส้นโหนกส้นหยางมัน กันใจข้อกับแม่นมักเอิญมักไข่หลังไม่มักอีหยังมันน่ะ ข้าวมันน่ะ
สุดครับผม สุดสุด จังเด้งเด้ผมว่าสู่ตับบ่ได้แล้วปลาขี้ริ้ว พันกันกินสดๆว่าที่นี่โอ้ย ขี้ริ้วพันตับ โอ้หันงามพร้อมมีเสียง จังบ่เหนียว ต้องหยิบค่าเคียงครับผมลองนะครับ นี่แซ่บ ลองแบบยังบ่จิ้มน้ำจิ้มมันก่อน อืมทำนี่ก็แซ่บอ่ะ
โอ้เพิ่นขยันเฮ็ดคลิปกันเนาะ
ครับ สามสี่ตอนอิ่มบอกเลย
เอาพัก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 มัน
ครับ
ตูมเสา
อันนี้ก็หนึ่งหกแปด
หอมเล่นนะครับ
แปดรับแจ้ง
จุ่มซาอุครับผม แต่ก่อนอยู่บ้านมีหกเลยตัดถิ่ม
เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตนางเหลือผู้ต้องสี
แซ่บสิ่งใหญ่ๆตอนติดมันแซ่บเลยครับผมแต่เป็นย่างเสือเนี่ย แบบนี้แต่เนื้อนี่ครับเหมือนเนื้อทั่วไปครับ แต่คำนี้มันมากนี่โอ้ย เป็นการสไลด์เป็นการสไลด์ หวานหั่นแซลมอนหมดแล้ว โอ้ย สเต็กเลยเหรอครับ
รุ่นนี้รุ่น น้อยดูดนิ้วน้ำคนเนาะ
อืม
แซ่บหลายว่าซั่น
นะฮะ เพิ่นหั่นก็หั่นไปเพิ่นชิมก็ชิมไปครับ ผมมักทันทีติดแบบ มันหลายกว่าเนื้อครับผม เสือฮ้องไห้ท่านบ่ได้ตั้งชื่อให้บุญ
อยากสิฮู้อยู่ประวัติที่มาที่ไป
ครับ แซ่บมากเลย ไม้ใหม่แบบร้อนๆครับเอาไป กระคับนะครับ
อันอันนี้อันนี้ดีเด้เสือน้อย
เตือนหน่อยป่ะครับ
บ่หยาบ
ปล่อยดีผมว่า
อันเสือเฒ่านี่เรียบร้อย
กับเจียวผมขมเขากัน
ให้อีหลี <laughs> อันนี้เสือน้อยบ่บ่หยาบ
ยำบ่ขาดดิวะ
แซ่บแซ่บด้วยกันเลียมือมาบ่เลียมือนี่แสดงว่า บ่แซ่บ
อันนี้มีแต่มันเลยครับนี่นี่เสือของแท้ อันนี้มันหอน มาเบิ่งตำบักแตงครับพี่
ไปกินไปกินบ่เลียมือแสดงว่าบ่เป็นของแท้
ต้องจุ๊บๆไปก่อนบ่
เลียมือนี่
อืมเดี๋ยวมือที่ตัง มาครับโทรเองเลยมือนี้หน้าทง
โทรเอง ลองซึมดูนี่อะไร
รอบเมื่อกี้นี้ ตังอ่อน
ตักอุ่น
ครับ
เดี๋ยวท่านประธานลอง
อันนี้ผู้ใหญ่ก็ให้ติดตามแซ่บกว่าครับผม
จริงๆใส่หลายบ่เด้ตำบักแตงมื้อนั้นเพชรคักอีหลี
งานครับ หมูลูกลงห่วง
อืม
หวานใหม่ๆ
เต็มครกดี
เอ้ยใส่เปียกด้วย เมียวเมียวเมียวถอยไป
ง่ายไปไม่พอกินกินบ่ได้
ปลาแดกแซบก็มาแล้วนั่นน่ะ
อืม
มาโตเลยเหรอครับผมมือ
เมนูเด็ดของ เมนู Luk Esan
ใส่ไปเลยหัวหน้าจังนัวกระเทศ กอกด้วยครับผม
อะไรใช่ไหม
เอออันใส่ตอนปลาแดกต้องออกเปรี้ยวๆนัวๆหลาย
ถ้าตำหมักแตงสมัครขาดตัวนี้บ่ได้
ตาลมาครับปลาอยู่
น้ำตาลเออน้ำตาลถ้าไม่น้ำตาลบ่ได้เลย
เห็นอ้วนต่ำรอเมื่อกี้อยู่สิเลียนแบบใส่แซ่บดีเลยครับผม
แต่จะใส่หลายนะ
อืม
อืม ใส่หลายก็บ่แซ่บเพื่อ
มา เดี๋ยวแต่จำนวนมักแตง เนี่ยผมลำลงไปครับที่นี้
โมสีไหม
เก็บคนเอาตอนตอนเนียนตอนพนะ เงี้ยวเงี้ยว
ไปเลยไปเลย
น้ำปลาลงไปครับผม นี่แดกเยตึงของแม่นะครับจกมาจาก
ไม่แต่ใส่เลย โอ้สุดใหญ่เนาะ ไม่ค่อยพลาดหรอกของเรามาดี โอ้โหจะไม่โตเลย นะ
นัวลึกนะครับ
อืม อ่ะ เออยังพูดกันโอเคเลย
สามโตเลยครับมัน ยามสียังลงโตกัน
หยิบมาแสบตรงนี้แล้ว
เออ
เราอยากโขกครับที่
อร่อยเลย แซ่บมากครับผมทุกคนมักใส่พวกหอมก็ได้ด้วยครับ แต่ก่อนพอใส่หอนต้นกระเทียมไหมหัวหน้าใบมันไหมเออ
อ๋อโอ้ยนั่นมันแสบนะ
แม่นครับ แซ่บคือกัน
ใบกระเทียม
ครับ
โขกหน่อยปวด
เอาครับรอชิมเลย โอ้ยหลากหลายครับวันนี้สุดยอดเลย ที่เด็ดกับเสือนี่แหละครับผม กับแจ่วผมผม จะมาเจอของแท้ครับที่นี่
อ่า ตำบัก
จ้อง
แตงไหมไปแซ่บ
จ้องทำไปอีก
ยังไม่ได้ญาติกันนะครับตอนประแดกลงเยอะเลย
เฮ้ยเอาเฉยวะ
ตอนนี้เมนูอาหารเสริมมาอีกครับ แต่นี่นาสนอยู่
แกงแกงหน่อไม้
ของน้องใหม่ครับผม
แกงหน่อไม้สด
ไม้สด
สดเลย เปิดปีบเขาครับประเทศนี้ เขาห่อนๆความประเทศนี้ไอ้นั่งครับนั่งนั่ง อยากลองตำแตงครับ น้ำตาลนิดน้อย
ขี้ข้านตำไปกินอีกเด้อหยองว่าแสบเนาะ
ทำยังไงเลย อืม เขากันไปยังครับอย่างเสือครับบอกเลยครับ
เสียง
แอบมากมาก
เป็นไง
ได้ครับได้ถึงมือ
มันบริค่อยตำให้คนกินไม่ได้
อืม สุดยอดเลย
กินบ่คะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
แบบมาก
มันเลยเข้าใจแล้ว
พักตั้งอยู่มั้ง
มันเล่นกับหมูอยู่
พูดพูดพูดเปิดไปพูดเปิดไปพูด เปิดไปให้เจียม
เนี่ยนี่มุน
มาครับ ลองแกงน้ำใหม่นะที่นี่ เป็นยกแซ่บแต่เขาเบียร์ยังเป็นคุลูกิลี่อยู่นี่
นี่คือ
โอ้โหเล็กน้อยครับผม จังสาใจ
น้ำเอง
เรียนหรออ่ะเพื่อน ฮ้อนยังว่าฮ้อน
ห่อนโอ้ห่อนโอ้
เติบมาครับเติบมา เอารถ
ไม่คือจะลุกไปอาบน้ำห่อนแห้ง
ไอ้ยะ ห่อนพ่อพ่อเจ้าของทีเผาดึงผาหมูออกบอกว่าห่อนเนาะโอ้ย
มันห่อนแม่
โอ้ลูกชิ้นพร้อม
ตีสองขึ้น
นาสนเนี่ยครับนี่
น้ำยาขนมจีน
วายอยู่ไม่ลูกชิ้นปลา
แม่ค้าเอาให้
ของพี่
แม่เจ้าเอาให้
ว่ามัน ว่ามันแกงกะทินี่แหละ
คือก่อน
ย่ายับเข้ามา
อืม
อืมอันไหน
กลับมา
เลยได้ตัง
ของมันหวานครับผม กับตำมักแตงสุดยอดนี่เลย
อ๋อตั้งกล่อง ไม่เกียร์สามเฮาแท้
อืม
ยงยิงยงยิง
เดี๋ยวผม
รีบเหมือนบ่เคยกินเขาเสียเลย ถ้าเด่นเลย ว่านั้นบ่กินนางเฝ้าหมู่
อืม
ครับ
อยู่ห้องไห้ก็ยังไงวายอยู่นะครับก่อน ยำมันโดนนิดหน่อย
บ่บ่
เสือ
เสือหน่อยเสือหน่อยบ่
ฉันว่าอยู่
ไม่คันคันคันเจอเสือใหญ่ไหอีหลีเลย
บ่เท่าไหร่ โอ้ยเสือเฒ่าลองเบิ่งเถอะเนาะ
อืม เป็นร้อยค่ายอยู่ผมมีอย่างเดียวผม
อืม
มันยังไม่จะกินอันใหม่ทั้งเดียว
ปวดกรามที่ยำ
ว่าไอ้ที่มาของเสือของไหว่ามันมันหยาบหรอก
ครับ
ไอ้มันตกตกตกใส่ไฟไหมสุ่มสุ่มน้ำตาเสือห้องไห
เขาเจ้าก็มาวางงัวห่อ
บ่แล้วส่วนคนส่วนเนาะ เนาะมันได้มาจากไหน
อืม
ถ้าว่าเสือนี่
ผมยังวายอยู่
เขามาวางงัวเหรอ
ยามีครับถุงเต้า
ที่สวนไหนนุ่งของที่นั่น
อืม
คนเจ้าเนี่ย
เราก็ติดต่อ
อาถึงดาวผมนี้ เอามีเปลี่ยนมาสั่นเปลี่ยนใส่ต้นประตูอะไรครับ
เดี๋ยวบ่ได้ใส่ เพื่อไว้แต่มื้อหน้า
ผมว่าเบียร์ต้นไม้
มันมันเพียว่าโยนงงก็
เดี๋ยวผมอยู่เขาอยู่ด้วย อันนี้ดิ
อันนี้สม
ผมแบบ
ผสม
สำหรับแม่บ้าน
ผสม
เจ้าสมครับ
ผมไม่ได้เอิญเอิญหรือเปล่า เอิญมาเลย
เอิ้นเร็ว
หาดูครับทางเอิญ
เมื่อวาน
นู้นเอิ้นไหม
โอ้แซ่บดีครับ
เหนียวความครับ
เดี๋ยวลงจะเป็นน้ำตกวะคือเปรี้ยว เดี๋ยวสมถึงน้ำตกไปเลยครับ อืมไม่ได้ที่ไหน
จับ
อืม กินละไหวหลับจับก่อนเลย
แล้วยังกินแกไปแดกของตัว
อืม ลูกหลานเนาะ
แซ่บเลยครับ
ไปตบท้ายลูกหลาน
อืม
มีมีคนไหลไปหนึ่งก็ที่ใส่สามตัว
อืม
ตัวสามไปใส่
ยุงใส่นะครับ
มันลี
มีบ่
ผู้ตำผู้ตำเสื้อได้กิน
บ่ มันไปเขาหันมากระบังพัดลมบน ไอ้ผู้สาวบ่บอกกล่อง ยังติดจอนก็แซ่บมันมัน แล้วคนเฮ็ดมือนั้นเป็นตอนนิดหน่อยวันนี้เนาะแซ่บเพื่อนครับ
เป็นปลาแดก
การต้มกันเนี่ยฝีมือแบบ เราจะหัวแซ่บแซ่บต้องสีกประแดก <laughs> รู้เรื่องเลย สีกประแดกนี่
มาถ่ายแค่หัวนอน
โดนเหรอ
จะหายทั้งห้องครับนี่ แกะที่น้อยครับ เดี๋ยวจะอิ่มจะปิดกล่องหรือเบรกดีๆเลยนี่
เบรกว่าอยู่
เอาเบรกไม่อยู่เลยครับ เอาทั้งห้อง แกมขม
สวยแสบนี่ นี่ตอนนี้แสบ สุดยอดเลย
โอ้สองตัวแป๊บเดียวด้วยครับ
สด
กินได้กินได้จากกองมาอยู่
สภาพเลยว่าอดีตรักไหปลาแดกเลยจกปลาแดก
ทีเด็ด
อืม
แสบ
มันบ่เข้ม
มึงบอกเข้ม
แซ่บบ่ลองได้ตึง ติดใจครับผม แซ่บอีหลีตำแตงกันเลยกาดีงามครับ แค่ที่เด็ดนี่มันเป็นตามแล้วนี่
ครับ
<laughs> ของโปรดของทุกคน
ปลาสองตัว